นะคะ ลูกขอ1 ชั่วโมงเองนะคะพี่โก้นะคะสวัสดีค่ะนะคะ ลูกขอ นะคะลูกขอ1 ชั่วโมงเองทุกคน แม่แดงกินข้าวกับอีหยังแม่แดงแม่แดงได้กินข้าวกับอะไร แม่พวงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่พวงนะคะสวัสดีค่ะนะคะ ขอมาอาจจะเชียร์เบอร์จักหน่อยนะคะทุกคน ขอ1 ชั่วโมงนะคะทุกคนไม่มากไม่มายนะคะทุกคนขอ1 ชั่วโมงนะคะไปยกมือล้างน้องน้องแพรฟ้ามาแล้วค่ะไปยกมือลาน้องแพรฟ้ามาแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่น้อยนะคะ น้องแพรฟ้าอยู่ร้านเลย เงียบเลยค่ะแล้วก็จอดเด้อค่ะขอบคุณค่ะพี่นาริชานะคะขอบคุณค่ะนะคะทีมงานก่อนขอบคุณค่ะพี่นาริชาค่ะรอพี่เล็กนะคะขอบคุณค่ะนะคะ เฮาขอบคุณดวงตาเงียบๆพลังเงียบทั้งสองท่านด้วยนะคะ แม่น้อยจะนอนก็เลยบอกว่าขอไปบ้านที่มีเสียงกล่อมนอนนะคะ <laughs> แม่หน่อย เลิฟห้าเลิฟห้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่พวงนะคะเลิฟห้าขอบคุณค่ะนะคะสวัสดีพี่แดงนะคะจากยายน้อยนะคะคุณแม่น้อยนะคะแล้วก็หัวใจอบกอดจากแม่พวงว้ายพี่สาวรัชยาค่อยมา พี่สาวสายบุญค่อยมาแล้วป้าดคิดฮอด คิดถึงคิดถึงพี่รัชยาไปอยู่ไหนมา พี่รัชยาไปอยู่ไหนมาคิดถึงจังเลยเห็นไหมน้องเนี่ยตกเวทีตั้งหลายรอบ พี่รัชยาไปอยู่ไหนมาคิดถึงนะเนี่ยแล้วสินางร้องไห้พี่สาวข่อยมาทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ แม่พวงนะคะพี่รัชยานะคะพี่รัชยาหัวใจอบกอดมาแล้วก็พี่โก้นะคะยายน้อยสวัสดีครับนะคะจากพี่โก้นะคะแล้วก็สวัสดีแม่พวงนะคะจากคุณแม่น้อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ อยู่แถวนี้ อยู่แถวเดิมจ้าว่าสั่นบ่หนูบ่เห็นการแจ้งเตือนพี่พี่ขึ้นไล่บ่ พี่ผ่านหรือยังพี่ผ่านหรือยังพี่รัชยา หนูไม่เห็นการแจ้งเตือนของพี่เลยของเพื่อนเพื่อนเราที่เป็นเพื่อนเก่าไม่เห็นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เล็กนลิชานะคะจากแม่น้อยนะคะจาก แม่น้อยแล้วก็แม่พวงสวัสดีรัชยานะคะสวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็ยายน้อยสวัสดีค่ะนะคะยายน้อยบวกหนึ่งนะครับนะคะจากพี่โก้นะคะทุกคนนะคะ ขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ จากแผ่นดินไหว ขวัญกลับมายังค่ะรัชยาเอ้าหนูไม่รู้ข่าวเลยนะนี่ทุกคนหนูไม่รู้ข่าวนะคะ รัชยาสวัสดีค่ะนะคะ จากแม่พวงนะคะ แล้วก็ สวัสดีน้องออนสวัสดีค่ะคุณแม่รองนะคะแม่พวงนะคะ สวัสดีด้วยสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี แม่แม่ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่สาวทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เอาพี่รัชยาแผ่นดินไหวบ่หนูบ่ฮู้ได้นี่ สวัสดีไหมรัชยา สบายดีไหมรัชยายายน้อยก็ไม่เห็นค่ะน้องออนแมนบ่เห็นพี่รัชยาเลยหนูไม่เห็นพี่รัชยาในการแจ้งเตือนมาเลยไม่เห็นเลยนะคะทุกคนเงียบไปเลยหนูเลยถามหา หนูบ่นถึงอยู่ว่าพี่รัชยาหายไปไหนวสันวาหนูบ่นถึงอยู่นะคะ แล้วก็ยายน้อยสวัสดีค่ะนะคะ จาก แม่พวงนะคะแม่พวงแม่ รองนะคะ สวัสดีแม่พวงนะคะ แล้วก็ยายน้อยสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะนะคะ จากแม่รองนะคะ แล้วก็ทักทายนะคะ จากพี่รัชยานะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ยายนิ้วสวัสดีค่ะจากแม่พวงนะคะอดีตแผ่นดินไหวตั้งแต่ตอนนั้นน่ะค่ะน้องอ่อนแมนตั้งแต่พูนมาน่ะหนูบ่เห็นพี่รัชยาเลย แล้วก็ไม่เห็นการแจ้งเตือนตั้งแต่นู่นมาเลย แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่หนูเข้าไปห้องพี่รัชยาคือตอนพี่รัชยาสวดมนต์นะคะทุกคน เข้าไปวัดสวดมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะพี่โก้นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เอาไม่มากไม่มายนะคะ พี่น้องทุกคนนะคะ แล้วก็แม่ๆทุกคนนะคะ เอา1 ชั่วโมง5 นาทีนะคะ ทุกคนกับการวิธีบังออนตกค้านนะคะ28 นาทีนะคะ ลงกระทันหันนะคะ ตกค้านประจำนะคะ ทุกคน เราตกค้านประจำนะคะ สวัสดีค่ะยายนิวนะคะ จากคุณแม่น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะคะ ทุกคนอาจสิเขามาอาจจะตกใจบังออนสักหน่อยนึงนะคะ ปล่อยผมยาวนะคะ ทุกคนเพราะว่าสระผมนะคะ ผมยังไม่แห้งดีนะคะ ก็เลยปล่อยผมยาวบัดสิบัดแตกตื่นกันนะคะ ทุกคนก็สิแล่นหนีแล่นหนีเรารอบนึงนะคะ ทุกคน บังอ่อนปล่อยผมยาวบัดสิว่ารอบสองมาเสียงกับบ่มีเสียงหายภาพไม่ตรงกันว่าสันวานะคะ ทุกคนนะคะแม่พวงบวก1นะครับนะคะ